เออเออ
ไม่ก็ก็กัน
โอ้ยมันมันมันทำไมหนูหรอก
เออ อ่าขับดีๆ
เออ
บอกให้ตาขับรถดีๆอ่าตาขับรถดีๆดูไฟแดงอ่ะดูไฟแดงอ่ะน่ะน่ะน่ะพอไฟ
ครับอยู่นี่ล่ะ
เออ ดูไฟแดงนะอ่าดูบอกให้ตาดูไฟแดงเอ
เออมันนั่นนี่มันนั่นนี่เขียว เออก็เบิ่งอยู่เบิ่งอยู
อ่
โอ้ครับ
อืมเดี๋ยวขับขับอืมถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ไหนก็มาลงมาหนูจะขับ
เออ
อืม
มาขับเองมาขับเองมาขับเองว่าเออนั่นล่ะมาขับเอาเองมาไม่เออ
โอเคไหมตา
ให้มาทันเงินเหรียญมาใจายบาท
อ๋อโอเคไหมตาอืม
ไม่ไม่เงยนี่มันไม่ครับผมขับอยู่ครับ
อืม อืมพอดีรถติดไฟแดงก็บอกให้ตา
โอ้ย เออ ครับ
อืม ขับดีๆ รัดเข็มขัดด้วย
เนื้อหนูรัดเข็มขัดยัง
อืม
หายให้เนาะ
โอเค อืม อืมอืมอืมโอเคค่ะ <laughs> พอใจค่ะ โอเคค่ะตา โอเคนะคะ อืม โอเคนะตาอืมโอเคนะตา
ครับ ครับจะไปอยู่ครับ
อืม
มันพังแล้วเห็นไหม มันพังแล้วโอ้ตาเจ.